โยคะบำบัดวันนี้นะครับจะนำเสนอเกี่ยวกับปัญหาของการนอนไม่หลับนะครับนอนหลับยากจะเป็นโยคะเพื่อคลายอาการต่างๆเหล่านี้แก้ปัญหาเหล่านี้นะครับก็ใครที่มีปัญหานอนไม่หลับนอนหลับยากเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะความเครียดในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นเพราะเราออกกำลังกายเยอะก็เป็นได้นะครับผมบางทีมัน alert ตลอดเวลาแล้วก็เลยทำให้ถึงเวลานอนเนี่ยมันนอนหลับยากก็เป็นไปได้คือบางคนก็อาจจะเป็นหนักกว่านั้นอีกนอนไม่หลับเรื้อรังกันเลยก็มีถึงกับต้องกินยานอนหลับกันทุกวันนะครับเอาล่ะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามนะครับวันนี้มีท่าโยคะที่จะสามารถช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับเป็นท่าง่ายๆทำได้สบายๆตอนที่นอนเรา อยู่บนเตียง นะครับเป็นท่าที่จะช่วยผ่อนคลายระบบประสาทนะครับแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาความตึงในจุดต่างๆของร่างกายได้ด้วยนะครับทำให้เราหลับสบายขึ้นรู้สึกไม่อึดอัดแล้วก็ง่ายต่อการนอนหลับไปดูกันเลยครับว่ามีท่าอะไรบ้าง ต่อไปนี้เป็นสี่อาสนะนะครับที่จะช่วยเตรียมช่วยปรับร่างกายของเราให้เข้าสู่โหมดสำหรับการนอนหลับพักผ่อนนะครับเป็นท่าง่ายๆที่สามารถทำได้บนเตียงนะครับเป็นท่านั่งท่านอนทั้งนั้นเลยนะครับทำได้ไม่ยากไปดูกันเลยครับว่ามีท่าอะไรบ้าง ท่าแรกก็ง่ายๆเลยครับท่า Child's Pose แต่เราจะทำโดยใช้หมอนนะครับก็คือให้เอาหมอนเนี่ยวางลงบนหน้าตักเสร็จแล้วเราก็พับลำตัวลงมาบนหมอนได้เลย วางศีรษะลงบนหมอนนะครับหันศีรษะด้านข้างก็คือเอาใบหูแนบลงมาบนหมอนนะครับท่าพวกนี้เป็นท่าก้มตัวที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติกซึ่งมันเป็นระบบประสาทที่ช่วยดูแลเราในสภาวะผ่อนคลายนะครับช่วยคลายความตึงเครียดออกจากร่างกายแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการเข้าสู่การนอนหลับพักผ่อนครับสามารถค้างท่าได้ยาวๆประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีได้เลยนะครับทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมหันหน้าสลับไปทำอีกข้างด้วยครับผม ท่าต่อไปคือท่า Eye of the Needle Pose นะครับหรือว่าท่ารูเข็มซึ่งก็เป็นท่าเปิดสะโพกครับท่าเปิดสะโพกเนี่ยเป็นท่าที่เหมาะแก่การทำก่อนนอนมากเลยนะครับเพราะว่าข้อต่อสะโพกเนี่ยมันเป็นข้อต่อที่เป็นข้อต่อใหญ่นะครับแล้วก็กล้ามเนื้อมันก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรการเปิดสะโพกหรือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบๆสะโพกตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยส่งสัญญาณให้ร่างกายผ่อนคลายส่วนอื่นๆตามไปด้วยแล้วท่านี้ก็เป็นท่าที่ทำได้ง่ายครับสามารถนอนทำบนเตียงได้สบายๆเลย ท่าต่อไปคือท่า recline twist นะครับ หรือว่าท่านอนบิดลำตัวเนี่ยแหละ จะเลือกทำแบบไหนก็ได้นะครับ มีหลาย variation แต่แนะนำให้ทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพันแขนจับแขนจับขาให้ซับซ้อนอะไรเลย แค่นอนบิดลำตัวสบายๆเท่านั้นพอนะครับ ท่าพวกนี้เนี่ยส่งผลต่อระบบหมุนเวียนเลือด และก็ระบบความดันโลหิตนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้ระบบความดันเลือดเนี่ยค่อนข้างคงที่นะครับ ซึ่งมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรานอนหลับได้ง่ายและสบายมากขึ้นครับ ถ้าจะมีอาสนะไหนที่เหมาะกับการทำก่อนนอนมากที่สุดก็น่าจะเป็นท่านี้แหละครับ ท่านี้คือ Leg up the wall pose ครับผม เป็นท่ากลับหัวที่ฝึกได้ง่ายๆ ทำได้ง่ายครับ ทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลย เพราะส่งผลต่อการรักษาสมดุลของระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายนะครับ แล้วก็ช่วยผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายได้เป็นอย่างดี รวมถึงทำให้จิตใจเราสงบด้วยครับ ท่านี้เราสามารถค้างอยู่ได้ตั้งแต่ ห้าถึงสิบ นาทีไปเลยก็ได้ครับผม ปราณายามะที่หายใจด้วยรูจมูกข้างเดียวนั้นมีสองแบบนะครับ แบบที่เราจะทำเนี่ยชื่อว่าชันดราเบดานา ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอันที่ช่วยให้เราผ่อนคลาย และก็เตรียมความพร้อมของร่างกาย เพื่อเข้าสู่โหมดของการนอนหลับพักผ่อนนะครับ ทำยังไงไปดูกันเลยครับ เราจะมาฝึกปราณายามะที่ชื่อว่าชันดราเบดานากันนะครับ ให้ตั้งมือขวาขึ้น ปล่อยนิ้วโป้งและนิ้วนางออกมาครับ ตั้งมือขึ้นกลางใบหน้า เราสามารถฝึกอันนี้โดยหลับตาลงได้นะครับ ทีนี้ให้สูดลมหายใจเข้าธรรมดาก่อนครับหนึ่งครั้ง แล้วผ่อนลมหายใจออกครับ แล้วไปครับผมใช้นิ้วโป้งปิดรูจมูกข้างขวา แล้วหายใจเข้าผ่านรูจมูกซ้ายครับ เสร็จแล้วเราจะสลับนะครับ ใช้นิ้วนางปิดรูซ้าย เปิดรูจมูกขวาแล้วหายใจออกครับ โอเค กลับไปข้างซ้ายอีกครั้งหนึ่งปิดรูขวา เปิดรูจมูกซ้ายหายใจเข้า เสร็จแล้วเราสลับนะครับ ปิดรูข้างซ้าย เปิดรูจมูกข้างขวา หายใจออกครับ และจากนี้ก็ให้ทำซ้ำต่อไปได้เรื่อยๆเลยครับ ชันดราเบดานาจะหายใจเข้าผ่านรูจมูกข้างซ้ายตลอดนะครับ แล้วก็ออกผ่านรูจมูกข้างขวา ซึ่งรูจมูกข้างซ้ายเนี่ยจะเชื่อมโยงกับพลังงานเย็นครับ ซึ่งจะตรงข้ามกับรูจมูกขวา ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับพลังงานทางด้านร้อนนะครับ การฝึกปราณายามะที่เกี่ยวข้องกับรูจมูกด้านซ้ายจึงเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดออกจากร่างกายนะครับ แล้วก็ยังเป็นการส่งสัญญาณให้กับสมองของเราให้ปรับตัวเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายเตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับพักผ่อนต่อไปได้เป็นอย่างดีเลยครับ เราสามารถทำชันดราเบดานาไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ สัก หนึ่งถึงสาม นาทีจนกว่าเราจะรู้สึกผ่อนคลาย เมื่อรู้สึกสบายผ่อนคลายดีแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเข้านอนแล้วครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับอยู่นะครับ ใครที่หลับยากนอนไม่ค่อยหลับเนี่ยก็น่าจะช่วยได้เยอะเลย ใครหลับง่ายอยู่แล้วคงหลับสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ ลากันไปก่อนโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้วย และโอกาสหน้ามาเจอกัน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ